สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ อ้าว พี่น้องครับ ติ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เพิ่งสิลงคลิปแซะค่ายโตเกียวมิวสิค แซะบอสบิ๊กนะครับ ว่าคนน้อยจังประมาณนี้ครับ แต่ว่าแซะบ่ถืกช่วง บ่ถืกเวลาครับพี่น้องครับ ก็เลยอายนะครับทุกท่านครับ ล่าสุดนะครับ โพสต์แบบซี้ครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังเด้อนะครับ บอกว่า ขอยุติดราม่าเพื่อลูกเพจที่เคารพรัก ไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อน ซั่นพี่น้องนะครับ อ้าว พี่น้องนะครับ มื้อคืนนี้นะครับ ก็ลงคลิปผิดครับทุกท่านครับ ว่าได้แซะเขา แต่ว่าลงคลิปผิด พอเจอความจริง อึ้งเลยครับทุกท่านครับ มาล่าสุด 10 นาทีที่ผ่านมานี่บอกว่า มาโพสต์ว่ายุติดราม่าซั่นพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับทุกท่านครับ อ้าว หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็งงนะครับ อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าคงจะอายรับความจริงไม่ได้ ก็เลยยุติดราม่านะครับ อีกท่านหนึ่งก็สงสัยว่าจะหยุดได้กี่วันซั่นพี่น้องนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ก็เคยบอกแบบซี้แล้วพี่น้อง บอกว่าหยุดนะครับ มักไผมักมัน ต่างคนต่างอยู่นะครับ มามื้อนี้บอกว่าหยุดดราม่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ อ้าว อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า นั่นไง แซะไม่ดูเวล่ำเวลาซั่นทุกท่านครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า เอ้า คือจบง่ายแท้ อย่าเพิ่งไป กลับมาก่อนนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกแบบซี้นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ยอมรับความจริงซะบ้างจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจงสู่สุคติซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเสือกไม่เป็นความจริงสมควรนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ากี่วันนะครับ ก็คือว่าหยุดดราม่ากี่วันซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่เจอทั้งฝ่าย FC นะครับ ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ฟาดกลับครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็คือแบบว่าอาจสิรับบ่ได้นะครับ หรือว่าอาย หรือว่าจั่งใดนี่ อันนี้ก็บ่แน่ใจเพิ่นครับทุกท่านครับ ล่าสุดก็บอกว่ายุติในส่วนของดราม่าเด้อ ประมาณนี้ครับทุกท่านครับ รอลุ้นกันครับว่ายุติได้กี่วัน ยุติได้กี่โมงนะครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใด เรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาอัปเดตใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ